สวัสดีนะครับ มาดูแนวทางปักหลักหน่วยครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่2นะครับ สูตร1สูตร2สลับกันนะครับ รอบนี้ ประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับผม เริ่มตามสูตรนะครับ ครั้งที่ 1 ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักสิบครั้งที่2บวกหลักสิบครั้งที่4หลักหมื่นเป็น3หลักสิบครั้งที่2 2 2 5หลักสิบเป็น2บวกหลักสิบครั้งที่4 2 3 1หลักสิบเป็น3บวกกันได้8 8เป็นตัวเด่นเลขเทียบมี9 0 1 2 3 4รอบที่2ใช้หลักร้อยครั้งที่1บวกหลักร้อยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่1 1 7 4หลักร้อยเป็น1หลักหน่วยครั้งที่2 2 2 5หลักหน่วยเป็น5บวกกันได้7 7เป็นตัวเด่นเลขเทียบมี0 1 2 3 5 6รอบสุดท้ายครับใช้หลักร้อยครั้งที่2บวกหลักสิบครั้งที่4บวกหลักหน่วยครั้งที่4หลักร้อยครั้งที่2 2 2 5หลักร้อยเป็น2หลักสิบครั้งที่4 2 3 1หลักสิบเป็น3หลักหน่วยครั้งที่4 2 3 1หลักหน่วยก็เป็น1บวกกันได้6 6เป็นตัวเด่นเลขเทียบมี6 7 8 9 2 3เหมือนเดิมเลยครับผลทั้ง3รอบเราจะมาชนเลขเด่นหาตัวแรก9รอบที่2ไม่มี0รอบที่3ไม่มี1รอบที่3ไม่มี2มีทั้ง3รอบต่อไป3ก็มีเช่นกันครับต่อไป4รอบที่2ไม่มีสูตร2ครับหลักหน่วยมี2ตัว2กับ3ใช้ได้ทั้งบนและล่างนะครับ